สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ และ FC เสี่ยนนท์ พร้อมกับขอขอบคุณ FC ส.โรจน์ที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้ผม สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบล จะได้มาแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ได้ไปเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บิ๊ก ภูมารินทร์ ซึ่งเป็นนักแต่งกลอน แต่งกลอนเพลงกลอนลำ เก่งมากสำหรับอาจารย์บิ๊ก ภูมารินทร์ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ได้ไปขอเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์บิ๊ก ภูมารินทร์เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าน้องก็ได้ครูบาอาจารย์ที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียม ในยกอ้อคอครูเป็นลูกศิษย์เป็นทางการเรียบร้อย ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วย สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ